โอเค สวัสดีครับ รู้สึกว่าผมจะได้ <coughs> อันนี้เป็นโปรไฟล์ ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ นี่อะไรไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะแต่ละอย่าง แล้วก็ได้รูปไม้นี่มา มันก็ฟาร์มครับ ฟาร์มเยอะมากเลย เล่นแบบว่าจนเมื่อยอ่ะ ผมต้องมาหารถคันนี้อีกไหมเนี่ย เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ย นี่หมดหรือยังนะ <laughs> โอ้โห ไม่สวยแท้ ผมไม่ชอบแบบว่าแบบนี้ ชอบแบบว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> อะไรเป็น <coughs> โอ้ยตายแล้วกูเนี่ย เรียนป่านะรถคันนี้แม่งจะเจอไหมวะเนี่ย ตายแล้ว แล้วก็มันได้ไม้อะไรมาวะ ไม้อะไรอ่ะ เหมือนกูเห็นอยู่นะ ไม้หรือสเก็ตวะ แล้วว่ามันเป็นอาวุธวะ อาวุธหรือเปล่า ไม่ใช่ความชำนาญ อาวุธมีดไหนมีไหม นี่ไง อ๋อ มันเป็นค้อนไอ้นี่ โอเค ตายแล้วก็ต้องหาอะไรบ้างว่าลืมแล้วเนี่ย โอเค เข้าเกมก่อนนะคงรู้ มีอะไรอ่ะ มีเคียวด้วย เคียวนี่คืออะไร อ๋อ คือไอ้ โอ้โห ไม่ของเยอะวะ ต้องเริ่มจากอะไรก่อนวะเนี่ย ตายแล้ว อะไรประจำวันมันขึ้นแดงๆกูงง คือสุ่มแล้วหรืออะไร สุ่มได้ปะเนี่ยเนาะพี่ไม่มีค่า แป๊บนะคุณผู้ชม อยากได้มากเลยอ่ะ อีกใบหนึ่ง สุ่มได้คงแปลกเนาะ เล่นโหมด อย่าแหลกดิเฮ้ย เล่นได้เยอะ โอเค เกือบไม่ทันครับพี่น้อง ผมขอตัดออกเลยแม่งไปได้เข้าได้ ฟองผม แหลกแหลกแหลก กูจะเล่นนานแค่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกระตุกเลยแม่งตกใจหมด เศษหมา เศษหมาข้างบน ข้างบนครับไม่ใช่ข้างบน <laughs> เอาเฮียเอาไงวะเฮ้ย เฮ้ย <coughs> อ้าวกูเป็นคนนำว่ะ ไปโรงเรียนมัธยมเทตันหรอวะ ไม่ใช่เทตันดิ เอ้ยโรงเก็บ เครื่องบินนี่หว่ามัธยมเฮียอะไรล่ะเอ้ยอย่ามองโอ้ ชัดแจ๋วมาก เอาใครทำอย่างนี้อ๋อ ไม่ดิกู อ๋อไม่น่าได้ละ ตรงนี้ก็ได้วะ มาทำเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยเยอะเยอะครับเยอะ เยอะเฮียครับ <coughs> เสียงไม่มีนะไอ้ควาย <coughs> อย่าแย่งพี่น้อง พี่เป็นคน สรรเสริญ เดี๋ยวพี่จัดการเอง มันมาเยอะอยู่ ไม่มีอาวุธที่อะไรเลยวะ ของมึงกลางกลางทำไมเหี้ย มีอันเอานี่มา <coughs> ยิงไปเพื่อนยิงไปดิ สวยงามไอ้สวยงามก็เฮียละ กูนึกว่ามึงยิงได้นะเมื่อกี้นี้ โดดเข้าไปเนี่ย เอ้าไม่มีมีดเลยเหรอวะ มาแล้วมาแล้ว ยิงมาดิเพื่อนยิงมันดิ อย่าแตกนะเพื่อน เพื่อนรัก นี่ก็ว่าใครรักมือนะ นี่เพื่อนเก่งว่ะเพื่อนเก่งมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่าจะดีว่ะ ไม่คงไม่เจออาวุธเลยอ่ะ หมายถึงไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะ ไอ้ หมายถึงมีดอะไอ้สักอย่างนี่แหละ มือยังเปล่า <coughs> เอามันเต็มเหรออ๋อไม่ใช่ ไปหาที่อื่นแล้วกัน มีรถไซส์จัมโบ้ไหมแถวเนี้ย รถไซส์จัมโบ้ สูงสูงเพื่อน ยิง ไอ้เหี้ยสูงจริง บอกว่าสูงก็สูงจริง ลงไม่ได้ด้วย ตายแล้ว มาทำหาแถวนี้วะ มีรถบ้างหรือเปล่าแถวเนี้ย อือฮึ มีอะไรของดีไหม พวกอาวุธมีดดาบที่หายากเนาะ ง่ายๆเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ให้ดูหน้าโปรไฟล์ไว้นั่นแหละ โปรไฟล์ไหนวะ อ๋อ ข้างหน้าไว้นั่นแหละ หาไม่เจอหรอก รถยังไม่เจอเลย รถต้องหารถขี่ ว่าคุณจะไม่ตายก่อนนะ ไปเราไปดูที่อื่น <coughs> ใช้งาน ต้องไปทางนี้ดิ เพราะว่า มันหาหมอกเหรอ อวกาศมาแล้ว ไปคนเดียวคลังแสงอ่ะ เฮ้ยถ้ำอะไรเนี่ย ถ้ำอะไรนะถ้ำอะไรนะ อุโมงค์อ๋อไม่ใช่ถ้ำอุโมงค์ผีดุด้วยนะ <laughs> มันปิดไว้อย่างเงี้ย อุโมงค์ผีดุได้เลยแม่ง ไม่น่ายิงได้ตรงนี้ มันเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วหลบก่อนหลบก่อน หลังกูก็มีอ่ะ อุโมงค์ผีดุ เยอะว่ะเยอะว่ะ อุ้ย เยอะจริง เยอะจริงไอ้เหี้ยว้าว โอ้ย โอ้ยแม่งอยู่เป็นดงเลย ตายแล้ว ต้องมาพึ่งเจ้าแล้ว อีคาเนีย อีคาเนีย เร็วซื้อเร็วซื้อเร็ว อีกคนนึงมันออกแล้ววะ นี่มาอยู่กับเพื่อนก่อนดีกว่า เอาเพื่อนโดนยิงชิบหายแล้วมาอยู่กับเพื่อนไหมล่ะมึงเหี้ย เดี๋ยวเข้าหาของ อะไรก็ได้มาใช้ก่อน มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นโอเค ไม่เพื่อนกูตายหาหมดอีกเวน เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วกว่านี้เอี้ยคนโดน เขาไม่ตายหรอก เขาเป็นเอ็กคาลิเบอร์ เจอแล้วไอ้เวน เพื่อนมันโดนยิงจากตรงไหนอ๋อไอ้ตรงนี้แหละ ระเบิดฮิตไอ้สัตว์ เล่นของ <laughs> เล่นของอะไรวะกูพูดเลย คนเล่นของ <coughs> กระสุนไม่มีอ่ะ โอ้ย มีแต่อะไรวะเนี่ย ไหนแมลง เช็คนี่มีคนไหม เดี๋ยวแม่งจ้าเออีก ไอ้ตัวนี้ดีนะมันเช็คคนให้เราได้นะ ว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ กระตุกหาเหี้ยแล้วเหรอสัตว์ โอเคแถวนี้ไม่มีคนครับปลอดภัย จะแหลกดิเฮ้ยเหี้ยแหลกทำไมเนี่ย ไวรัสแดกเลยวะเป็นไรวะสัตว์ เฮ้ยใครมาใครมาไอ้สัตว์ใครมา อย่านะมึงกูยิงนะ หรือว่ามันเห็นกูแล้วมันรีบกลับไปวะเมื่อกี้ <laughs> เป็นไปได้นะ ข้างหน้ามี 12 นาฬิกาวางผล วางไกลด้วย เอาใครเปิดโซน ใครโดนในหมอก ไอ้เข็มน่าตายแล้วล่ะ มีไหมเพื่อนมีไหม ข้างหน้ากูเลย <coughs> จะแย่งของกันสหาย ได้ทุกคน กูได้ดาบไอ้นี่มาแทน เออล่ะ เข้าใจแล้ววีซ่า 56 วีซ่า 56นี่คืออะไร <laughs> สัตว์ นี่คือขนาดของท่านใช่ไหม เราใจจริงๆ ของผมแค่ 52 เอง สู้ท่านไม่ได้หรอกอย่างนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> พูดเที่ยอะไรเนี่ย <coughs> เอาเลย จงไปที่แท่นในข้าเฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อออกมา ตั้งดิตั้งดิไอ้เหี้ยตั้ง เออไอ้สัตว์ ทำไมไม่ตั้งไอ้เอายิงกูตกตรงไหนวะโอ้แต่ตรงนู้นไอ้ควายเอ้ย เห็นมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันไปอยู่ตรงนู้นคนละคนกันไอ้ควาย เออแตก มันมีที่ชุบหรือเปล่าเนี่ย เห็นแต่ร้านค้าแล้ว <coughs> โอ้โหแม่งอยู่เป็นดงเลย มึงอย่าไปยิงดิ ไอ้เหี้ย มึงอย่าไปยิงกับมัน มึงควรจะอ้อมไปช่วยเพื่อนก่อน มึงยิงกำแพงทำไมอ่ะ ตายแล้วมึงเจอหมอก วิ่งมันก็แตกดิให้เพื่อน โอเคพอ <coughs> อย่ารั่ว ก็สรุปแล้วไม่เห็นรถไม่เห็นไม้ไม่เห็นหาอะไรเลยนะ <laughs> เคียวไม่เห็นด้วย ก็เอาไว้นี่แหละนะ อ๋อเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะนี่ อะไรเข้ามาบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรนะ ก็ต้องรอต่อไปว่าจะมีอะไรมาอีกไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนนะไม่ชอบอันนี้เลยว่ะ เปลี่ยนชุดเล่นก่อน ผมอะไรดีอะ ผมดั้งเดิม อันนี้ก็ดูดีนะ อันนี้ดีกว่า แว่นนี่ครับ เห็นหน้าดีกว่า <coughs> ใช่ไหม เลื่อนไม่ไปด้วย ไอชุดดิจิมอนแล้วเหรอ อันนี้ดีกว่าแม่งมันโชว์เยอะ <laughs> เน้นโชว์ โอ้โห อันนี้ดีเลย โรคจิตที่เหี้ยอะไรนะกูเนี่ย ก็อย่าไปทำตามนะครับนะ เราต้องควบคุมอารมณ์ไว้นะครับ นะ เราก็ต้องหัดควบคุมอารมณ์เอาไว้นะครับ นะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี โอเค พาร์ทหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ ถ้ามีของอะไรมาให้ฟาร์มอีกนะ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับ